อั๋น ภูวนาทตั้งคำถามมินแซมติดคุกฟรีคนบันเทิงโผล่เม้นสนั่น เรียกคอมเมนต์สนั่นเมื่อพิธีกรดังอั๋น ภูวนาทออกมาตั้งคำถามหลังอัยการสั่งไม่ฟ้องแซมยุรนันท์กับมินพีชยาโดยโพสต์ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวว่าแล้วจับเขาเข้าคุกไปก่อนทำไมครับใครจะตอบใครจะรับผิดชอบ ถ้ายังนึกไม่ออกว่าเรื่องสิทธิขั้นพื้นฐานของการประกันตัวนี้สำคัญและที่เป็นเป็นอยู่นี้ไม่น่าจะถูกต้องยังไงและทำไมผมถึงตั้งคำถามเรื่องนี้ซ้ำแล้วซ้ำอีกให้ลองจินตนาการว่าถ้าบังเอิญคนที่โดนติดคุกฟรีเป็นแม่คุณดูจากเบนเรซซิ่งสู่ดีเจแมนมาถึงพี่แซมและมินนี่เอาเฉพาะคนที่เราเห็นและได้ยินตามสื่อนะถ้าเป็นป้านไงลักนายุพินยายสมพิษลุงสมพงษ์หลักกระบวนการยุติธรรมที่ขโมยเวลาชีวิตพรากอิสรภาพกันแบบนี้เพียงเพราะสงสัยเราจะยืนมองกันเฉยๆแล้วยังเห็นว่ามันคือความยุติธรรมอยู่ไหมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมได้แต่คิดแล้วก็สงสัย โพสต์นี้ทำเอาคนดังคนบันเทิงและชาวเน็ตแห่เข้ามาแสดงความคิดเห็นจำนวนมาก อาทิ มดดำคชาภาสงสารมากพี่อั๋นเอ๋ยติดฟรี นกจริยางงกับกฎหมายบ้านเราที่สุดออกมาแล้วไงต่อกับความสูญเสีย ขณะที่ดีเจแมนโพสต์ภาพอีโมจิรูปหัวใจสีแดง ดร.ภูวนาถ คุณพลินชื่อเล่นอั๋น เกิดเมื่อวันที่ สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบเก้า เป็นนักร้องนักจัดรายการวิทยุและนักแสดงชาวไทยภูวนาถ คุณพลิน เป็นบุตรของร้อยเอกชมคุณพลินกับดรมาลีรัตน์คุณพลินและเป็นน้องชายของดรภูวนิดาคุณพลินสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคเพื่อไทย จบการศึกษาระดับประถมมัธยมศึกษาตอนต้นจากโรงเรียนเซนต์คาเบรียลและระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา ระดับอุดมศึกษาจากคณะเศรษฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจบปริญญาโท คณะนิเทศศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจบปริญญาเอกหลักสูตรปริญญาปรัชญาดุษฎีบัณฑิตสาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์มหาวิทยาลัยรามคำแหงเข้าสู่วงการบันเทิงด้วยการเป็นผู้ชนะเลิศการประกวดโค้กมิวสิกอวอร์ดและยังชนะเลิศการประกวดซิงกิ้งคอนเทสต์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเป็นหนึ่งในผู้ชนะการประกวดสตาร์เสิร์ชจัดโดยแกรมมี่และยังเป็นตัวแทนประเทศไทยร่วมเอเชียไลฟ์เฟสติวัลที่ญี่ปุ่นภูวนาถร้องเพลงประกอบละครเรื่องซามไวกับไอ้จก ชื่อเพลงฉันยังรอเธอและออกผลงานอัลบั้มอัน Unlimited Series Go อมตะสุนทราภรณ์ Your Song หนึ่งถึงสอง และเพลงประกอบละครอีกหลายเรื่องภูวนาถเคยลงสมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภากรุงเทพมหานครปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า สังกัดพรรคไทยรักไทยแต่ไม่ได้รับเลือกตั้งเขาสมรสกับอลิสาพันธุศักดิ์ชาวเมืองพัทยาเมื่อวันที่ สิบสี่ มกราคม พอศอสองพันห้าร้อยหกสิบ ณ คริสตจักรวัฒนากรุงเทพมหานครเนื่องจากภรรยานับถือศาสนา คริสต์นิกายโปรเตสแตนต์และมีพิธีแบบไทยวันที่ สิบหก มกราคมปีเดียวกันมีบุตรสองคนชื่อภูริศคุณพลินชื่อเล่นว่าพอลวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด โดยชื่อเล่นตั้งตามนามนักบุญเปาโลและพ้องกับคำว่าพอเพียงและภูมิคุณพันธุศักดิ์คุณพลินชื่อเล่นว่าพีทวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่